สวัสดีครับผมภูสายลุย Channel วันนี้ผมจะพา พี่น้องมาดูการตัดต้นหม่อนครับ ตัดที่จะไปปลูกที่บ้านประมาณงานป่าๆเชิญชมได้ได้เลยครับ เราจะมาตัดต้นหม่อนเอาเอาไปปลูกที่บ้านครับ ตัดก็เยอะพอสมควรอยู่ครับ ตัดเสร็จแล้วก็ไป เรื่อยๆเป็นท่อนๆประมาณคืบหนึ่งคืบหนึ่ง แล้วไปเสียบอยู่ที่บ้านครับ มาตัดของหญ้า มีเพียบมีทั้งต้นกล้วยมีทั้งต้นหม่อนครับ นี่ครับสวนหญ้าสวนหญ้าสี เจ้าของไร่ครับ ตัดอยู่ เลื่อย อ้วน
มาตัดต้นหมอนครับหมอนไปปลูกแล้วก็เลี้ยงไหมเลี้ยงตัวหมอน หัว วิถีชาวบ้าน ปลูกหมอนเลี้ยงไหมทำ ผ้าไหมใช้เอง
ให้ นี่ให้ผู้ช่วยช่วยจับกล้องผมเป็นคนตัดครับ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย พอ
นี่ก็ได้หลายแล้ว
ใส่ หมอนอีกเนี่ย
ไม่พูดด้วยนะ
อยู่พูดยัง
พอแล้ว แล้ว
แต่จะหั่นเป็นท่อนๆครับ แล้วคลิปนี้เดี๋ยวขอ ตัดขอตัวไปตัดก่อนครับเดี๋ยวคอยชมคลิป ต่อไปครับ ที่การปลูกยังไงยังไงครับ ครับตอนนี้ก็ได้เอาต้นหม่อนมา ฟันเป็นท่อนๆเนี่ยครับผู้ฟัน ฟันฟันฟันแบบ ต้นมันนะครับ ฟันแบบนี้ ถ้าใช้เครื่อง มันจะแตก เลยต้องใช้มีดฟันแบบนี้ครับ ตอนแรกเราถ่ายไปแล้วรอบนึง แล้วหญ้ามันขึ้นมาอีกฝนมันตก ตอนนี้ว่าจะให้รถไถมาไถอีก ถ้าไถไม่ได้ดินมันหล่มเลยต้องปลูกแบบนี้ ปลูกไปด้วยถอน ถอนหญ้าออกไปด้วยครับ เดี๋ยวจะเริ่มปลูกครับ พอเว้นระยะห่างประมาณ ถ้าจะปลูกก็ต้องเว้นระยะห่าง เมตรคูณเมตรครึ่ง มันจะได้มีร่องเดิน นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ก่อนตรงนี้เคยเป็น ปลูกเป็นแต่ก่อนตรงนี้เคยปลูกมัน ปลูกมันมัน ไม่ได้ ผลประโยชน์เลยมาปลูกหม่อนดีกว่าครับที่ตรงนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ และมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้รับชมครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ